บทที่สี่สิบเอ็ด ไฟเขี้ยวเสือทอดสายตาลงไปจับอยู่ที่ปลายเท้าของตนเองเมื่อได้ยินคำตอบของเด็กสาวผู้ที่เขาภักดี เขาไม่กล้าสบดวงตาโตดำขลับที่มองมายังเขาเมื่อนึกถึงคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับเธอว่าเขาจะเรียนหนังสือต่อ แต่เมื่อสิ้นบุญของคุณนมแพ้วและเขาตัดสินใจที่จะไปจากราชภัฏเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะรักษาคำมั่นสัญญานั้นไว้ได้เพราะอย่างน้อยเขาก็จะต้องดิ้นรนขนขวายเรื่องที่กินอยู่อาศัยก่อนเรื่องเรียน เรื่องเรียนต่อนั้นยังอยู่ไกลออกไปจากความหวัง ไฟยังไม่ได้ตอบคำถามของฉัน แพรทองทวนถาม ดวงตาทั้งคู่จับจ้องอยู่ใบหน้าเข้มคมสันอย่างคาดคั้น ผม ผมได้เรียนคุณรุตไปแล้ว ตอบเสียงแผ่ว นั่นสิฉันอยากรู้ว่าไฟตอบพี่รุตไปว่ายังไงบ้าง เมื่อสิ้นบุญคุณนมท่านแล้วผมก็ควรจะไปจากที่นี่ เขาพูดต่อโดยไม่มองเธอ แต่หลวงลุงของไฟไม่ได้ฝากฝังไฟไว้กับนมไม่ใช่หรือจ๊ะพอสิ้นบุญนมไฟจะได้อยู่ที่นี่ ไม่ได้ ไฟรู้ดีว่าการที่คุณแพรพูดเช่นนี้ก็เพราะเธอไม่อยากให้เขาจากราชภัฏเธอคงไม่รู้หรอกว่าเขาเองก็ไม่อยากจากไปตราบใดที่ราชภัฏยังมีแพรทองพัชรพจนาถแต่แต่มันจำเป็นเหลือเกิน ครับ คุณนมไม่ใช่ผู้ที่หลวงลุงฝากผมไว้กับท่านแต่ผมอยู่ในราชภัฏได้อย่างอบอุ่นก็เพราะคุณนม หมายความว่าไฟจะไปจากราชภัฏทันทีที่งานศพของนมสิ้นสุดลงแล้วอย่างนั้นหรือ คงจะไม่ทันที เขาตอบอย่างตริตรอง เหลือบตามองดูผู้ที่นั่งอยู่บนชิงช้าเบื้องหน้าด้วยสายตาอ่อนโยนบอกความอาลัยอย่างสุดซึ้งเมื่อถึงนึกถึงวันจากที่ใกล้เข้ามา ไฟจะไปอยู่ที่ไหน ผมยังตอบคุณแพรไม่ถูก ตอบเสียงแผ่วครั้นแล้วดวงตาทั้งคู่ก็เบิกกว้างอย่างตกใจเมื่อได้ยินแพรทองพูดว่า ทำไมกลัวฉันจะจะติดต่อกับไฟหรือ คุณแพรคุณแพรกำลังเข้าใจผมผิด ละล่ำละลักบอกและก้าวเข้าไปใกล้อย่างลืมตัว ฉันนะหรือเข้าใจผิด หันมาถามเสียงเยาะ ครับ ไฟก้มหน้ารับเสียงหนักพร้อมกับอธิบายให้เธอเข้าใจว่าการที่ผมผมตอบคุณแพรเช่นนั้นก็เพราะผมยังไม่ทราบว่าผมจะไปอยู่ที่ไหนต่างหากผมไม่ได้มีเจตนาจะปิดบังอำพรางโปรดเชื่อผมเถอะ เมื่อยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนและจะไปทำไม ผมจำเป็นต้องไป เขายืนยัน บอกถึงการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยว แม้ฉันจะขอร้องอย่างนั้นหรือ ไฟยิ้มเศร้าๆมองดูคุณแพรอย่างเกรงว่าจะโกรธแต่เขาก็จำต้องพูดว่า คุณแพรขอสิ่งอื่นจากผมเถิด สิ่งอื่นฉันไม่ต้องการ บอกเสียงห้วน ผมจนใจจริงๆจนใจเหลือเกิน แล้วเรื่องเรียนหนังสือต่อล่ะ ถามเหมือนพี่สาวคนโตกำลังสอบถามความสมัครใจของน้องชายเกเร ในตาซื่อซึ้งสีเกือบดำสนิทของไฟเขี้ยวเสือทอดจับไปยังนินเจรไนคู่งามประกายจากนินคู่นั้นทำให้เขาพูดว่า ผมจะพยายามขวนขวายให้ได้ปริญญาอย่างใดอย่างหนึ่งมาให้ได้ไม่ว่าจะลำบากสักเพียงใดก็ตาม นี่เป็นสัญญาหรือเปล่า เสียงที่ถามค่อยดีขึ้น เป็นครับ ถ้าเช่นนั้นฉันจะคอยฟังข่าว และกรุณาคอยเอาใจช่วยผมด้วย เขามองเธอด้วยสายตาวิงวอนขอร้อง สายตาของไฟทำให้แพรทองพยักหน้ารับน้อยๆพร้อมตอบรับว่า จ้ะ ฉันจะคอยเอาใจช่วยไฟ หวังว่าวันหนึ่งไฟจะนำปริญญามาอวดฉัน ผมจะพยายามไม่ให้คุณแพรผิดหวัง เขาบอกด้วยน้ำเสียงมั่นคงและใช้สายตายืนยันคำพูดนั้น รอยลักยิ้มน่ารักปรากฏอยู่ที่แก้มสีชมพู ฉันจะคอยวันนั้น ถึงแม้แพรทองจะหมายถึงเพียงวันที่เขาจะนำปริญญามาอวดเธอ หัวใจของไฟก็ยังอดเต้นแรงระรัวไม่ได้ ฉันจะคอยวันนั้น ถ้อยคำเหล่านี้จะฝังลึกอยู่ในความทรงจำของเขา ก่อนที่การสนทนาจะดำเนินต่อไป อายุธราชภักดิ์ก็ได้ก้าวเข้ามาขัดจังหวะด้วยใบหน้าบึ้งตึง ท่าทางขึงเครียดเพราะมัวสนทนากันเพลินจึงไม่มีผู้ใดแลเห็นว่าอายุธเดินมาจากไหนตั้งแต่เมื่อไหร่มารู้เห็นก็ต่อเมื่ออายุธมายืนเด่นอยู่ตรงเบื้องหน้าและพูดขึ้นอย่างวางอำนาจว่า น้องแพรกลับขึ้นตึกเดี๋ยวนี้ ใบหน้าของแพรทองเป็นสีเข้มเพราะความโกรธพร้อมกันเธอก็ได้โต้ตอบเขาด้วยเสียงอันเย็นเรียบว่า แพรต้องการนั่งเล่นอีกสักครู่และถึงจะกลับขึ้นไปค่ะ การขัดคำสั่งและวางท่าว่า ไม่แคร์ของเขา ไม่แคร์เขาของแพรทองเป็นเหตุให้อารมณ์หึงหวงของอายุธพลุ่งพล่านขึ้นอีกและพานรีพานขวางไปที่ไฟดังนั้นเขาจึงปลายตาเย้ยเยาะไปยังคนทั้งสองพร้อมกับพูดว่า ฮึ นั่งเล่นหรือว่านั่งคุยกับไอ้ขี้ข้ากันแน่ที่จะพูดกับพี่แต่ละคำเหมือนดอกพิกุลจะร่วงส่วนกับไอ้ไฟนานเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อไฟต่ำ พี่ยุทธ แพรทองอุทานเสียงสะท้านเพราะความโกรธสุดขีดพางผุดพรวดลุกขึ้นยืน คุณอายุธ ไฟขบฟันเรียกดวงตาเป็นประกายลุกโรจน์ เรียกข้าทำไม ไฟกระชากเสียงถาม โอ๊ะกระชากเสียงถามไฟ ต่อไปอย่าเรียกผมว่าไอ้ขี้ข้าเป็นทาสในเรือนเบี้ยของคุณ คุณว่าคุณแพรใฝ่ต่ำแต่ผมคิดว่าเธอไม่ยอมเกลือกกลั้วกับคนเร็วๆต่างหาก ไอ้ไฟ เอ็งว่าใคร ใครก็ได้ที่คุณแพรเธอไม่ต้องการคบค้าสมาคมด้วย ไฟตอบเสียงเยาะ ไอ้ไพร่สถุน ถ้าคุณยุทธก้าวร้าวผมอีกคำเดียวผมจะเอาเลือดผู้ดีของคุณออก ไฟกลับไปเสียเถิด แพรทองบอกไฟเบาๆด้วยเกรงว่าจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น น้องแพรพี่ขอบอกอีกครั้งว่าให้กลับขึ้นไปบนตึกไปสิ เขาวางอำนาจกับแพรทองอีกเพราะนึกขุ่นเคือง แพรไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่งแพรนอกจากเจ้าคุณลุงกับคุณป้า เธอตอบอย่างไม่สะทกสะท้านซึ่งสร้างความเดือดดาลให้แก่อายุธมากยิ่งขึ้น ในเมื่ออยู่ต่อหน้าไฟฉะนั้นเขาจึงแกล้งประกาศถึงการมีสิทธิ์ในตัวเธอ แต่พี่ก็มีสิทธิ์ที่จะออกคำสั่งเธอในเมื่อพี่เป็นทั้งพี่และคู่หมั้นของเธอ สิทธิ์นั่นพี่ยุทธจะได้ใช้กับใครก็เชิญแต่ไม่ใช่แพร เด็กสาวไม่ลดละ เมื่อพูดกันดีๆไม่รู้เรื่องพี่ก็จะบังคับเธอ ไปแพรทองกลับขึ้นตึกกับพี่เดี๋ยวนี้ พูดจบเขาก็ยึดข้อมือของแพรทองไว้แน่นพร้อมกับกระชากให้ก้าวตามเขาไปแรงๆจนร่างน้อยเซถลาไปข้างหน้า การกระทำเหล่านี้ของอายุธทำให้ไฟเขี้ยวเสือสิ้นความอดทนและอดกลั้นเพราะใครก็ตามที่บังอาจข่มเหงรังแกคุณแพรต่อหน้าเขา เขาจะไม่ไว้หน้าทั้งสิ้น ปล่อยข้อมือคุณแพรเสียทีคุณยุทธ เขาบอกเสียงเฉียบขาด ยิ่งแลเห็นแพรทองสะบัดข้อมือเร่าๆอารมณ์ของเขาก็เหมือนไฟ ดังเช่นชื่อ มันกงการอะไรของเอ็งวะไอ้ขี้ คำว่าข้ายังไม่ทันหลุดลอดออกมาหมัดหนักยิ่งกว่าหินของไฟก็เหวี่ยงโครมไปที่ครึ่งปากครึ่งจมูกของอายุธเลือดปากตลอดจนเลือดกำเดาไหลปรี่ทันที ไอ้ไฟ เอ็งบังอาจชกข้า อายุธปล่อยแพรทองเป็นอิสระยกมือขึ้นลูบคลำที่รอยถูกชก ในตาที่มองไฟไม่ผิดอะไรกับอสรพิษร้ายยามถูกตีที่ขนดหาง ยิ่งกว่านี้ผมก็จะทำหากคุณแพรมีรอยขีดข่วนสักเท่าเล็บแมวเพราะมือคุณ เด็กสาวยืนใจเต้นโครมครามพูดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูกเมื่อมองเห็นเรื่องร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น ดีละเดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน อายุธบอกอย่างอาฆาตพยาบาท ช้าจะไม่ ข้าจะไม่ตอบแทนเองด้วยการชกกับเองหรอกเพราะข้าไม่ต้องการเอาพิมเสนไปแลกกับเศษฝุ่นละอองอย่างเอง เกลือน่ะยังสูงเกินไปสำหรับการเปรียบเทียบ พูดกับไฟจบ เขาก็หันไปทางเด็กสาวผู้เป็นต้นเหตุ ซึ่งยืนใบหน้าซีดเผือดอยู่ในบริเวณนั้น ถ้าแพรไม่ต้องการให้เรื่องร้ายแรงมากขึ้น ก็กลับขึ้นตึกเดี๋ยวนี้ ต่อจากนั้นเขาก็หมุนกายเดินผละไป ไฟ ไฟไม่ควร เพราะฉันคนเดียวแท้ๆ คุณแพรกลับขึ้นตึกไปเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงผม เขาบอกให้คลายกังวลเสียงอ่อนโยน ต่อจากนี้อีกประมาณสิบนาที ไฟก็ถูกตามขึ้นไปยังตึกใหญ่ ถึงจะไม่มีใครบอกเขาก็รู้ว่าประมุขของราชภักดิ์ต้องการพบเขาด้วยกิจธุระอันใด ภายในห้องโถงใหญ่ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เคยถูกพิพากษาลงทัณฑ์อย่างไม่เป็นธรรมนี้ ได้มีพญาบริรักษ์ราชภักดิ์นั่งหน้าทะมึงทึงอยู่บนเก้าอี้บุนวมตัวใหญ่ โดยมีอายุธยืนอยู่ข้างๆ เอ็งคงรู้แล้วสินะไอ้ไฟว่าข้าเรียกเอ็งมาทำไม ถามเกือบเป็นเสียงตวาดเมื่อทรุดตัวลงนั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่เบื้องหน้ากระผมยังไม่ทราบขอรับ ไฟตอบไม่ตรงกับความจริง ชะ อย่ามาทำโง่กับข้าหน่อยเลย ข้าไม่หลงกลเอ็งเหมือนกับคนที่เคยหลงกลพ่อเอ็ง เหมือนกับ เหมือนกับที่เคยหลงกลพ่อของเอ็งมาแล้วหรอก สัญชาติอสรพิษไม่ผิดพ่อ ขุนเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อง ใบหน้าของไฟแดงก่ำ ดวงตาเป็นประกาย เมื่อผมกระทำสิ่งใดผิด ท่านก็ควรบอกให้กับผมทราบ ไม่ใช่มาด่าพ่อให้กับผมฟัง ไอ้ไฟ เจ้าท่านเจ้าคุณตวาดลั่น กายสั่นเทิม เจ้าคุณพ่อแลเห็นหรือยังล่ะครับ ว่าไอ้ขี้ข้าคนนี้มันจองหองพองขนสักแค่ไหน เสียเวลาพูดกับมันเปล่าๆครับ อายุธช่วยโยนเชื้อไฟลงไปในกองเพลิง จริงของยุทธ ท่านเห็นพ้องด้วย พร้อมกับส่งเสียงมีอำนาจเรียกบริวารของท่าน ไอ้ทับ ไอ้แถม ไอ้กลิ้ง ไอ้แกละ จับไอ้ไฟมัดเข้ากับเสาบันไดเดี๋ยวนี้ ข้าจะให้มันชิมรสหวานอย่างที่เคยชิมมาแล้ว ฐานที่มันบังอาจทำร้ายลูกข้า สิ้นเสียง เจ้าแกละ เจ้ากลิ้ง คู่อริของไฟก็รีบถลันเข้าประตูมา สำหรับทับกับแถมนั้นตามมาอย่างเสียไม่ได้ ส่วนไฟพอได้ยินเช่นนั้น เขาก็หมุนพหมุน เขาก็ผุดพรวดลุกขึ้นยืน กายเหยียดตรง พร้อมกับพูดด้วยเสียงชัดเจนว่า กระผมเสียใจ กระผมไม่ใช่ทาสในราชภักดิ์และสมัยนี้ไม่มีทาสแล้ว ไอ้ไฟ นี่เองบังอาจพูดจาโอหังแม้แต่กับข้า ประมุขของราชภัฏโกรธเสียจนแทบพูดอะไรไม่ออก ใบหน้าของท่านเป็นสีแดงเข้ม ในตาที่จับจ้องไปยังไฟนั้นเป็นประกายลุกโรจน์ซึ่งได้สร้างความอกสั่นขวัญแขวน ให้กับผู้ที่แลเห็นไปตามกัน ด้วยทุกคนรู้ดีว่าท่านเจ้าคุณกำลังมีอารมณ์ เป็นเช่นไร กลัวอะไรก็ไม่กลัว เท่าอาจจะผ่านถึงตน ดังนั้นเจ้าแกะเจ้ากลิ้งตลอดจนทับกับแถม จึงยืนก้มหน้านิ่งคอยรับฟังบัญชา ไม่มีใคร กล้ามองไปยังพญาบริรักษ์ราชภักดิ์แต่สายเลือดของฟืนเขี้ยวเสือมิได้เป็นเช่นนั้น เขาสบตาท่านอย่างอาจหาญ และได้พยายาม และโต้ตอบอย่างไม่สะทกสะท้าน หามิได้กระผมไม่บังอาจเช่นนั้น ถ้าหากกระผมทำความผิดร้ายแรงกระผมยินดีคว่ำให้ท่านเฆี่ยนเอง ไม่จำเป็นต้องให้ใครมารุมจับราวกับผมเป็นนักโทษอุกฤษ แต่นี่กระผมไม่ผิด ชะชะ เองนะหรือไม่ผิด ในเมื่อเองทำร้ายลูกข้าจนปากคอแตก ท่านผุดพรวดลุกขึ้นชี้หน้าถาม กระผมป้องกันเกียรติยศของตนเองและของคุณแพร หยุดนะ อย่ามาเอ่ยถึงหลานสาวของข้าด้วยปากสารเลวของเอง แต่คุณยุทธว่าคุณแพรด้วยปากสารเลวมากกว่ากระผม ซ้ำไม่ยอมให้เกียรติเธอทั้งที่อยู่ต่อหน้ากระผม ก็เองวิเศษยังไง อายุธลองขึ้นอย่างโกรธจัด ก็เพราะผมไม่วิเศษยังไงนะสิ คุณถึงไม่ควรดูถูกคุณแพรต่อหน้าผม ไฟย้อนเยาะให้ ข้าดูถูกน้องแพรยังไง เองลองพูดมาสิไอ้ไฟ ถามเกือบเป็นเสียงตะโกน ผมไม่อยากพูดถึงสิ่งที่จะสร้างความหมองมัวให้กับผู้บริสุทธิ์อย่างคุณแพร ในเมื่อในที่นี้ไม่ได้มีเพียงท่าน คุณกับผม เจ้าคุณพ่อแลเห็นไหมครับ ในที่สุดมันก็ไม่กล้าพูด มันจองหองอวดดีแม้แต่กับ มันจองหองอวดดีแม้แต่กับเจ้าคุณพ่อ และจะขุนมันไว้ได้ยังไง และคงไม่เพียงมันเท่านั้น ไอ้อีคนอื่นก็จะพลอยกระด้าง อวดดีตามไปด้วย คำพูดของบุตรชายคนโปรดทำให้ท่านเจ้าคุณออกคำสั่งแก่บริวารของท่านอีกครั้ง ด้วยเสียงฉีบขาเฉียบขาด ไอ้กลิ้ง ไอ้แกละ ไอ้ทับ ไอ้แถม จับไอ้ไฟมัดเดี๋ยวนี้ จบบทที่สี่สิบเอ็ด